กราบสำนึกในพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับวันนี้พ่อน้อยก็ ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเชิญเสียงของอาจารย์พ่อ อาจารย์พ่อบอกว่า เอ่อ เวลาฟังธรรมหรือฟังอะไรเนี่ย ให้จับความหมายให้ได้ว่า สื่อถึงอะไร ถ้าเราเข้าใจถึงการที่ อาวุโสหรือเบื้องบนสื่อให้เราอะ เราจะนำมาใช้มาปฏิบัติได้ ถ้าเราฟังเฉยๆ จับใจความไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร รู้เท่าไหร่ถ้าไม่ทำไม่มีประโยชน์นะครับอาจารย์พ่อบอกอย่างนี้วันนี้ก็จะเอาเรื่อง หมื่นสู้แสน
有一位将军
อ่ามีนายพลคนหนึ่ง
奉皇帝的命，
อ่าก็รับองค์การจากโชกุนนำทหารไปหนึ่งหมื่นนาย
啊，去跟敌人打仗。
ต่อสู้กับศัตรู
对方敌人有十万的军队，
ศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีกองพลหนึ่งแสน
你这一万怎么去打他十万呢？
หนึ่งหมื่นจะไปตีกับหนึ่งแสนได้ยังไง
大家心里都知道，哎呀，不可能的事啊！
ทุกคนก็รู้อยู่ในใจแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอก
但是奉命啊，不得不去啊。
อ่าแต่ว่ามีพระราชโองการไม่ไปก็ไม่ได้
所有的军队心里面就害怕害怕。
เพราะนั้นไปอย่างหวาดกลัว
这个将军呢，
นายพล
他知道
เขารู้
去到半路呢，
อ่าพอไปถึงระหว่างทาง
休息，
อ่าก็พัก
刚好旁边有一个小庙，
ข้างทางมีศาลเจ้าเล็กๆอ่าก็เลยคิด
他就动个头脑，想办法，
หาวิธี
跟大家说，
อ่าแล้วก็บอกกับเหล่าทหารว่า
我们今天
พวกเราวันนี้
奉皇帝的命，
อ่ารับบัญชาจากโชกุน
为国尽忠，
อ่าเราจะต้องจงรักภักดีต่อประเทศชาติ
啊，去杀敌人，
อ่าไปกำจัดอริราชศัตรู
啊，能不能战胜？
อ่าเพราะนั้นจะชนะหรือไม่
我们求佛帮忙。
เรา เรามากราบขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยคุ้มครองเรา
大家想，哎，对哈，
อ่าแล้วทุกคน
求佛帮忙嘞哈，
ทุกคนก็คิดเออใช่เออเราน่าจะมาขอให้พระคุ้มครอง
啊，拜完了呢，
อ่าพอกราบไหว้พระให้ขอให้พระคุ้มครอง
啊，我们能不能胜呢？
อ่าแล้วก็บอกว่าชนะหรือไม่
我们问，希望佛给我们指点。
ขอให้พระชี้แนวทางชี้แนะเรา
他就拿了一个铜板，
แล้วก็เอาเหรียญทองเหลืองเหรียญทอง
哈，他他有一个人头嘛，对不对？
อ่าเหรียญมันก็จะมีหัวมีก้อยใช่ไหมคะ
啊，他就问说，我们问问神，
เราจะมาเสี่ยงทาย
能不能胜？
ว่าเราจะชนะหรือเปล่า
如果丢上去，
ถ้าหากว่าโยนขึ้นไป
掉下来，
ตกลงมา
人头朝上，
ออกหัว
啊，这一定会赢。
อ่าเราก็จะชนะแน่นอน
如果是不是朝上，
แต่ถ้าหากว่าออกก้อย
啊，大概就会输掉了。
อ่าเราก็พ่ายแพ้
大家就很希望啊，
อ่าทุกคนก็ลุ้นระทึก
看到啊，
อ่าดูนะดูดีๆ
把它丢上去下来了。
อ่าแล้วก็โยนขึ้นไปแล้วก็ตกมา
哦，那个头朝上了，
อ้าวออกหัว
哦，大家很有信心。
อ่าทุกคนโห่ร้องด้วยความยินดีมีความมั่นใจสูง
神说我们会赢，
ชนะแน่นอน
啊，神说的，
อ่าดูที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสี่ยงทายให้แล้ว
不用怕，
ไม่ต้องกลัว
我就冲过去了，
อ่าแต่ละคนก็ฮึกเหิมออกไปทำการสู้รบไม่กลัวตาย
这不怕死啊。对方十万军呢，
ศัตรูเนี่ยมีกองพลต้องเป็นแสน
他一看，哦，怎么来势汹汹啊？
อ่าเขาบอกว่าโอ้โหทำไมมาแบบหนาแน่นมาเป็นคลื่นเลย
他不怕死啊。
ศัตรูมองหน้าปุ๊บบอกโอ้โหมันฮึกเหิมอะไรขนาดนี้มาแค่นี้เองแต่ทำไมไม่กลัวตายเลย
这个十万军呢，心里就害怕，
ฝ่ายศัตรูที่มีเป็นแสนเห็นปุ๊บตกใจ
就往后退呀、啊。
ตกใจถอดใจเลยโอ้โหมันฮึกเหิมขนาดนี้ถอยเลย
这结果十万军，一万打赢十万啦、啊。
สุดท้ายทหารหนึ่งหมื่นชนะทหารหนึ่งแสนจริงๆอ่าทุกคนดีใจ
哦，大家很高兴啊，回来，
อ่าแล้วก็กลับมา
回到那个庙里面，
อ่ากลับมาที่ศาลเจ้าเล็กๆเนี่ย
大家就很高兴
ทุกคนก็ดีใจมาก
啊，我们感谢神的保佑。
อ่าโห่ร้องยินดีแล้วก็มากราบขอบคุณเทพเจ้าที่ศาลเจ้านี้
哦，神真的是很很灵
แบบศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆอ๋อแล้วแบบว่าช่วยนะให้ทำให้เราเนี่ยเกิดความฮึกเหิม
啊，帮助很多。我们大家应该拜，
อ่าเราทุกคนเนี่ยมากราบไหว้มาบูชาเทพเจ้าที่นี่มาขอบคุณ
来感感谢神的力量。
อ่าพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยจริงๆอ่าแล้วก็นายพลคนนี้
这个将军呢，他说：“真的吗？
อ่าก็ถามพวกทหารพวกนี้ว่า
嗯，是真的神的力量吗？”
สิ่ง เทพเจ้าดลบันดาลช่วยจริงหรือเปล่า
他说：“真的啊。”
พวกทหารพวกนี้บอกว่าจริงเทพเจ้าช่วยจริง
来，拿出铜板给他看，
ๆนายพลคนนี้ก็เลยเอาเหรียญอันเดิมที่เสี่ยงทายเอามาให้ดู
你看啦，
อ่ะดูนะ
两面都是头，
สองข้างมันก็เป็นหัวทั้งคู่อ่ะไม่มีก้อยเลย
谁的力量？
อ่าเพราะนั้นมันเป็นพลังของใครอะไรดลบันดาล
ของคนอ่ะของตัวเองอ่ะใช่ไหม
นะ จิตใจของคน
มั่นใจอ่ะใช่ไหมครับ
นะจิตใจของคนมีความเชื่อมั่นแล้วก็ฮึกเหิมออกไปอันนี้ดลบันดาล
靠自己对不对？
เพราะฉะนั้นทั้งหมดอาศัยตนเองทั้งนั้นใช่ไม่ใช่คะ
啊，这讲的故事是让家大家知道，成佛成菩萨一定要自己成。
อ่าเพราะนั้นอาศัยจากเรื่องเล่านี้นะมาบอกให้กับเราทุกคนว่าการที่จะปฏิบัติบำเพ็ญให้สำเร็จเป็นพุทธะเป็นพระโพธิสัตว์อาศัยความเชื่อมั่นและตั้งมั่นของเราเท่านั้น
ครับ ตรงนี้ เอามาเพื่อให้อาวุโสทุกท่านได้จับใจความว่า เราจับใจความได้อย่างไร อ่า เราจับใจความว่า ความเชื่อมั่น ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ บางครั้ง เอ่อ เอ่อมันสัมพันธ์กันนะครับมันสัมพันธ์กัน วันนี้อาวุโสทุกท่านเชื่อมั่นในอาจารย์พ่อของเราหรือยังครับเชื่อมั่นใน วิภักโพธิสัตว์เชื่อมั่นในพระศรีอริยมาตเมตไตรเชื่อมั่นในหมาเตียนซือว่าท่าน มีเป้าหมายให้เราอ่ะ ได้บำเพ็ญธรรมที่ว่าใช้ความเชื่อมั่นนะครับไม่ใช่ใช้ความรู้ความรู้เป็นส่วนประกอบนะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นว่า สถานธรรม หลังจากรับธรรมะแล้ว เอากิเลสกรรมวิบากออกได้ด้วยการตั้งปณิธานมหาอภัยทานซึ่งมาเตียนหนังสือบอกว่าให้ตั้งได้สองข้อ มีพระโพธิสัตว์บอกว่าตั้งปณิธานเพื่อแสดงเจตนาต่อเบื้องบน อาจารย์พ่อบอกว่า ถ้าให้อภัยได้ ก็ตื่น การตื่นก็จะเป็นพุทธะนะครับ เอ่อเป็นพุทธะ วันนี้เป้าหมายของเราทุกคน กับนิพพาน การเป็นเวไนยเนี่ยกลับไม่ได้นะครับต้องเป็นพุทธะ พุทธะก็ต้องเอา วิบากกิเลสกรรมออกจากชะตาชีวิตถ้าเรามั่นใจอาจารย์พ่อว่า ท่านทุ่มเทเสียสละ มาเพื่อเราทุกมาเพื่อพวกเราทุกคน ท่านมีเจตนาที่จะเราให้ พ้นทุกข์ เราก็ต้องย้อนกลับไปในยุคสมัยพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์บอกว่าการเป็นหนี้สินเวรกรรมเป็นทุกข์อย่างยิ่ง วันนี้ อาจารย์พ่อมาให้วิธีให้เราปลดทุกข์ให้เวไนย การทำ <coughs> การบำเพ็ญธรรมเนี่ยทำภายนอกจึงจะได้ภายในนะครับถ้าทำภายในเนี่ยได้คนเดียวถ้าทำภายนอกเนี่ยได้ทั้งสามโลก อาจารย์พ่อก็พยายามมา ทำให้เราตื่น ถ้าเราตื่นได้ เราก็เป็นพุทธะทุกคนแล้วเราก็เป็นสะพานบุญให้ญาติสนิทมิตรสหายพ่อแม่ วันนี้ ขอจิตอาสา ผู้เสียสละผู้เป็น อริยะเป็นพุทธะเสียสละส่งรายชื่อ มาถวายมหาอภัยทานเพิ่มปณิธานให้ ญาติสนิทมิตรสหายหรือชาวธรรมอีกหนึ่งข้อ อาจารย์พ่อเมตตาบอกว่า ถึงเราจะพูดยังไงคนก็ไม่เชื่อต้องลองทำดูเวลานี้ผู้น้อยได้ลองทำมาแล้วก็ถวายชื่อบ่อยๆ เอ่อทางพระสิพระกสิติคันก็มีมีพระโอวาทบอกว่าได้รับมากมายแล้ว เอ่อการปลด ยมโลกนี่ง่ายนะครับเพราะเราให้อภัยคือเราถอนฐานะเจ้าหนี้ออกจากยมโลก เมื่อลูกหนี้ใช้กรรมหมดก็ไม่ต้องมาใช้เวรเรา ถ้าไม่มาใช้เวรเรามันก็จะวิบากเขาไม่มาใช้เราก็ไม่ต้องเกิดกิเลสพอเราไม่เกิดกิเลสเราก็ไม่สร้างกรรม เราจึงจะ พ้นเวียนว่ายตายเกิดได้ ฉะนั้น ต้องอาศัยศรัทธา จริงใจ แล้วก็ ตอบแทนพระคุณอาจารย์พ่อที่ท่านอุทิศเสียสละทุ่มเท ตอบแทนมิพักโพธิสัตว์ ตอบแทนมาเตหนุนซือ เราได้โอกาสตรงนี้เพราะอะไร ถ้าไม่มีอาจารย์พ่อเราจะไม่รู้ตรงนี้และไม่สามารถจะทำตรงนี้ได้ ขอเชิญชาวธรรมลูกศิษย์อาจารย์พ่อทุกคนทำเป็นตัวอย่างนะครับเพราะอาจารย์พ่อมุ่งมั่นโปรดสามโลกนะครับ วิธีอื่นทั้งหมดไม่มีการโปรดสามโลกได้นะครับที่อาจารย์พ่อบอกมันต้องใช้พิธีกรรมเท่านั้น เพราะถ้าไม่มีพิธีกรรมไม่มีเครื่องมือทำไม่ได้ครับ ครับวันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมามากแล้วหากพูดไม่ชัดเจนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัย ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วร่วมมือร่วมใจตอบแทนพระคุณอาจารย์พ่อด้วยการถวายปณิธานมหาอภัยทานให้ทุกคนที่เรารู้จักนะครับที่สถานธรรมหงหุ้ย โชคดีที่สุดเพราะมีอาจารย์ที่ชื่อโชคดีลองฟังจับใจความให้ได้นะครับท่านส่งรายชื่อถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายชื่อถวายปณิธานเนี่ย ชาวหงหุ้ยดูท่านเป็นแบบอย่างได้ใครรู้จักอาจารย์โชคดีไปถามท่านได้ครับอ่าขอบคุณอาวุโสทุกท่านครับสวัสดีครับ